สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับเจ้าไรแดกแจ็คไรเดอร์ครับ เรียกว่าวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะได้อินแล้วก็ฟินกันสุดๆ อย่างแน่นอนครับ เพราะว่าแจ็คไรเดอร์จะพาคุณผู้ชมมาตะลุยเบื้องหลังครับ ของการเตรียมตัวของนักแสดงในละครเรื่องคู่วุ่นลุ้นแผนรักครับ ละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องล่าสุดครับ โดย Prakotkarndee นั่นเองนะครับ ซึ่งบอกคุณผู้ชมก่อนว่านี่คือห้องที่ผมเชื่อว่าไม่ค่อยมีใครจะได้มาสัมผัสครับ เพราะว่านี่คือการเตรียมตัว แต่งหน้าทำผมแต่งตัวก่อนที่พวกเราทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับ จะไปเอาฤกษ์เอาชัยด้วยการบวงสรวงในวันนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ ความสนุกสนานความเฮฮาของนักแสดงแต่ละคนจะเป็นยังไง ติดตามครับมาเลย และนอกจากวันนี้ครับ Prakotkarndee จะบวงสรวงละครเรื่องคู่วุ่นลุ้นแผนรักแล้วก็ยังมีซิทคอมอารมณ์ดีอีกเรื่องหนึ่งครับ ที่บวงสรวงพร้อมกันเลยอ่านั่นคือรักล้นอกนั่นเองว้ายอันนั้นจะไปผ่านเซ็นเซอร์ อกมันล้นไม่ได้ เรื่องนี้ชื่อรักล้นดอยครับผมและที่สำคัญครับเนี่ยฮะนางเอกเป็นอะไรที่แบบมีความแบบมีความ alert มาก เดินคุยกับนักแสดงสวัสดีครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับนะฮะแหมรองเท้าสวยเชียวนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องหาทางเสียบเข้าไปคุยกับนางเอกให้ได้ น้องอ้อมนะครับ ตื่นมานี้ตื่นมากองตั้งแต่ตอนตีสามแต่งตัวเนี่ยเสร็จตอนตีสี่คาดหวังว่าจะได้นอนแต่จริงๆไม่ได้นอนนะครับ เดี๋ยวเข้าไปคุยกับน้องก่อนเจอกันหน่อยสวัสดีจ้าโอ้โห
สวัสดีค่ะ
โอ้โหแรงเหลือจริงๆเลย วันนี้ได้ข่าวว่าตื่นแต่ตีสาม
ตีสี่
ตีสี่ทำไมไม่ได้นอนอ่ะ รู้ได้ไงว่าไม่ได้นอน
มานะ
อะอยู่ที่เดียวกัน <laughs> ก็อยู่ด้วยกันน่ะไม่รู้ได้ไง เออ เดี๋ยววันนี้เราสองเรื่องพร้อมกันเลย
ใช่ค่ะ
นี่อันนี้คู่วุ่นลุ้นแผนรัก อันนี้
รักล้นดอยค่ะ
รักล้นดอย
ใช่
ก็เลยต้องแต่งตัวดูดอยดอย
ใช่ เป็นคนเหนือนะเจ้า
เป็นคนเหนือ
ใช่
คนเหนือเลยหน้ากลมขนาดนี้เจ้า
เหนือ เหนือ
<laughs>
เหนือความคาดหมายแล้วตอนนี้คิดอะไรไม่ออก
เหนือ เหนือปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่มากเลย เดี๋ยวถามก่อนรักล้นดอย เราจะได้ดูอะไรในเรื่องนี้บ้างรักล้นดอยเป็นอะไรยังไงเรื่องจะเล่าถึงใครแล้วก็นั่นแหละครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับผมเฮ้ยยังตอบก่อนตอบก่อน
ในเรื่องนะคะก็คือในซิทคอมเรื่องนี้ก็จะมีแต่ความสนุก และไม่ได้มีแต่ความสนุกความเฮฮาหนึ่งเดียวก็คือจะจะมีสาระแทรกมาด้วยในเนื้อหาค่ะ
อืม อืม
รับรองว่าสนุกครบทุกรสแน่นอนค่ะ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรรักล้นดอยเรื่องเกี่ยวกับอะไร
ก็เรื่องเกี่ยวกับคนดอยนี่แหละค่ะ
คนบนดอย แล้วแล้วเด็กดอยต้องพูดแบบพูดไม่ช้าอย่างเงี้ยพูดด้วยป่ะ
ไม่ได้ค่ะ ต้องพูดภาษาเหนือ
เอาพูดภาษาเอ้า
ต้องพูดภาษาเหนือนะเจ้า
แล้วทำไม พูดภาษาเหนือได้เหรอ
ก็ไม่ใช่คนเหนือก็จะยากกว่าคนอื่นนิดนึงคือพี่ๆที่มาเล่นเป็นคนเหนือเขาก็จะเป็นคนเหนืออยู่แล้วแต่ว่าเป็นคนคนภาคกลาง
ใช่
ก็จะพูดยากสำ
เป็นคนภาคกลางครับเป็นคนจังหวัดนครสวรรค์อีกนิดเดียวก็เหนือแล้วครับ
ก็จะก็คือแบบว่าไปทำการบ้านใช่ค่ะ
ลำบากเรื่องภาษา
ก็จะพอพูดได้แต่สำเนียงอาจจะไม่เท่าพี่ๆเขา
อ๋อ
ก็จะเพี้ยนเพี้ยนนิดนึง
วิธีการฝึกภาษาเหนือของนางเอกซึ่งต้องถ่ายทอดความเป็นเหนือเหนือเนี่ย เราฝึกยังไง
จากพี่ๆในกองค่ะพี่ๆนักแสดงที่ที่มาเล่นด้วยก็จะเป็นคนเหนือก็จะให้เขาสอนทีละคำทีละประโยคอะไรเงี้ยส่วนวันไหนที่ไม่มีพี่เขาก็จะมีช่างทำผมที่เป็นคนเหนือค่ะ
อืม เออ อ๋อคือช่างทำผมเนี่ยเราล็อกคิวเขาไว้เลยเพราะรู้ว่าเขาเป็นคนเหนือด้วย
แล้วก็มีพี่ พี่นายค่ะพี่นายคอยสอนอีกทีหนึ่ง
อืม พี่นายนี่คนเหนือแท้ๆเลยนะครับ
พี่นายคนเหนือกระเจ้า
เพราะว่าเนี่ยเขาขายแผ่นซีรีส์อยู่ที่แม่สายนะครับผม <laughs> นี่ได้ได้เข้ามาทำก็เพราะว่าติดตามซีรีส์เยอะก็ มาทำเกี่ยวกับซีรีส์ต่อเลยเออเพราะฉะนั้นจะได้ดูน้องอ้อมในลุคของ
อ้าวรู้จักชื่อหนูได้ไงอ่ะ
ฮะ พี่ติดตามผู้หญิงทั้งโลกที่หน้าตาดีพูดเลยพูดเลยถึงแม้ในเรื่องพี่จะต้องเล่นเป็นอ่าหัวใจหญิงเหมือนกันแต่พี่บอกเลยว่าพี่ชอบติดตามโดยเฉพาะน้องอ้อมพี่ติดตามมาแล้ว
เรื่องอะไรคะ
ละครกว่าห้าเรื่อง
เรื่องอะไรวะ
พี่เก็บไว้ในใจพี่ไม่อยากบอกใครจริงๆเพราะว่าเดี๋ยวจะรู้ว่าพี่ทำการบ้านมาเยอะเกินไปเอาเป็นว่าเรารู้จักกัน
โอเคค่ะ
นี่นี่
กล้องยังจับอยู่ไหมอะกล้องอะ
ถามอย่างนี้ถามอย่างนี้เอาล่ะเชิญทำหน้าที่ของเธอต่อ
ขอบคุณค่ะ
ฉันก็ไปทำหน้าที่ของฉัน เฮ
เดี๋ยวเราตามไปดูเรื่องต่อ
้ ถามทำไมว่าดูกี่เรื่อง
เรื่องเรื่องอะไรคะ อีกเรื่อง
เรื่องฉันเหรอคู่วุ่นลุ้นแผนรักไอ้บ้าเอ้ยขนาดเรื่องพร้อมกันตอนนี้เองจำชื่อเรื่องไม่ได้แล้วแก
เดี๋ยวเรา
ละครที่แกเล่นแล้วฉันจะจำชื่อเรื่องได้ยังไงเออ
เดี๋ยวเราตามไปดูอีกเรื่องหนึงนะคะคู่ลุ้นลุ้นแผนรักค่ะ สวัสดี
ครับผมเฮ้ย พูดชื่อเมื่อกี้พุ่งพูดไปยังพูดผิดเลยนายพูดอีกทีชื่อเรื่องอะไร
คู่วุ่นลุ้นแผนรักค่ะ
เออลิ้นจะแข็งเพราะว่าฝึกภาษาเหนือเยอะ ไปเธอไปทางนู้นใช่ไหมทางนี้เอ๊ เมื่อคืนอยู่ด้วยกันเหรอ
เมื่อคืนอยู่ด้วยกัน บ้าหรือเปล่ามันอำเล่น
เขาตื่นกี่โมง
เขาตื่นสามเอ้ยตีสามไม่เอาบ้าหรือเปล่าเนี่ยพี่ก็ยังไม่หยุดอ่ะ ตลก
เออตลก
ตลกทำเพื่อ
ไม่ได้อยู่ด้วยกันหรอก
อ่าแค่ตีสาม
ออกจากบ้านมากี่โมง
ตีห้า ไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยวนี้คนสวยๆก็ตลกเยอะ
ชักจะไม่ได้สาระอะไรตรงนี้แล้ว
นี
เน่
่ไม่ได้สาระไม่เป็นไรแต่ว่าเราได้สารักก็พอแล้ว
เน่เน่
เกลียดอะช่างไหนน่าเกลียดมุกนี้ ไม่โอเคเหรอสารัก
โอเคหมดเลยค่ะ อะไรตรงนี้โอเคหมดเลย
ใช่งั้นตอนนี้เชิญแต่งหน้าให้สะสมเลยเชิญ